สนับสนุนโดย ฉับไวการเกษตร คิดถึงเครื่องสับอเนกประสงค์ สับหญ้า สับหยวก คิดถึงเครื่องสับฉับไว เรายังมีหัวเกี่ยวหญ้าติดรถไถเดินตาม ซองบังคับโคกระบือ พันหญ้านาย และรับผลิตอุปกรณ์ทางการเกษตรทุกชนิด
ลูกตัวแรกในท้อง
ลูกตัวแรกในท้องเลยครับ
ผสมตัวไหนไว้ครับ
ผสมตอนนี้ ท้องกับเบิ้มพันล้าน
ครับผมเฮียครับตัวนี้นี่เฮียตั้งชื่อว่ายังไงครับ
ตัวนี้ชื่อเจ้าช่อทองครับ
ช่อทอง
ครับ
ช่อทองนี่ครับเป็นลูกของใครครับแม่ทองบีแม่ทองบีเป็นลูกของ
ครับ เป็นลูกของล้านห้าแสนตัวแรกครับ
เป็นลูกของล้านห้าแสนตัวแรกเลย
ล้านห้าแสน ตัวแรกเลยครับ
เฮียตั้งชื่อว่าจังใดครับ
ตัวนี้แม่หงทองครับ
แม่หงทองเป็นลูกของ
ตัวนี้เป็นลูกของพญาหงส์ครับ
เป็นลูกของพญาเฮียครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับผมเฮียครับแนะนำตัวให้พี่น้องเรารู้จักหน่อยครับเฮีย
ครับผมเฮียทอมนะครับ
เฮียทอมเนาะครับเนาะ
อยู่ ใช่ครับเฮียทอมครับ
เฮียทอมนะครับผมพิกัดนี้อยู่ไหนครับเฮีย
พิกัดอยู่นี่ บ้านเลขที่สามสิบหมู่ที่เจ็ดตำบลสะอาดนะครับอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ด
อ๋ออยู่ตรงนี้ก็คือเป็นหมู่บ้าน
เป็นบ้านปากบุ่งคุยจันทร์
ปากบุ่งคุยจันทร์
ครับ
ครับผมฟาร์มเราชื่ออะไรครับเฮีย
ออยู่ที่นี่ เป็นธิดาฟาร์มครับ
ธิดาฟาร์มนะครับพี่น้องครับอยู่
ใช่ครับธิดาฟาร์ม
พิกัดอยู่ที่นะครับผมก็คือตำบล
ตำบลสะอาดครับ
ตำบลสะอาดขึ้นอำเภอโพชัย
ใช่ครับ
พี่น้องครับขามสะพานมานะครับผมขัดออกมาจากทางอำเภอโพชัยเนาะนะครับผมเลี้ยวขวา แมนบอกครับผมแมนอยู่เลยเนาะ
มาจากอำเภอเชียงขวัญ
อ๋อมาจากอำเภอเจียงขวัญ
ข้ามสะพานแม่น้ำชีครับ
ครับผมตัวว่าเฮาอยู่หม่องนี้ก็คือพิกัดเฮาอยู่ข้างแม่น้ำซี่เลย
ใช่ครับ
นะครับผมย่ำน้ำมาน้ำกระสิท่วมขาวจานผ่านนะครับผมเฮียท่อมครับอันนั้นเฮียท่อมเป็นคนกำเนิดอยู่ที่ไหนครับผมเคยเห็นว่าไทยนอ
กำเนิดอยู่ที่จันทบุรีครับ
จันทบุรี
ครับ
เฮียว่าเฮียฟังภาษาลาวออกไหมครับ
ฟังออกอยู่ครับ
เอ้ยว่าบ่ออกแล้วกันละเฮาบ่ได้เว้ากันละมื้อนี้ <laughs> นะครับผมพี่น้องอยู่หม่องนี้นะครับผมพิกัดเพิ่นก็คือธิดาฟาร์ม
ครับ
หากพี่น้องเฮาอยากไปอยากมากก็สามารถ พิมพ์คำว่าธิดาฟาร์มนะครับผมลงไปใน จี พี เอส ได้เลย ปักหมุดมาเลยเนาะครับเนาะ
น่าจะได้แล้วมั้งครับผมก็ยังไม่แน่ใจนะครับ
ได้ได้ได้ผมจับมาเมื่อกี้ยังมาได้
อ่าฮะ
มาได้แต่ถ้าเกิดว่ากลัวมาไม่ถูกก็สามารถโทรมาที่เบอร์โทรครับ
ครับ อ่าศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ห้าเก้าสาม
ห้าเก้าสาม
สองหกสามเก้า
ห้า สอง หกสามเก้า
ใช่ครับ
ครับพี่น้องสองหกสามเก้านะครับผมลงท้าย นี่แหละครับพี่น้องครับเฮียทอมอีกผู้หนึ่งนะครับผมถือว่าเป็นอีกหนึ่งคอกนะครับผมอยู่ที่อำเภอโพไซขึ้นจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพี่น้องครับที่เป็นแหล่งเพาะพันธุ์นะครับผมหรือว่าอนุรักษ์ควายงามควายไทยเฮ้าเนาะเฮียเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับผมก็ถือว่าเป็นบนนี้เป็นนิมิตหมายอันดีได้เปิดโอกาสให้พี่น้องเฮาได้เข้าเยี่ยมชม
ครับ
นะครับพี่น้องครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางให้พี่น้องได้สามารถมาเยี่ยมมายามกันได้เนาะครับเนาะ
ครับ
ครับผมเฮียแล้วทีนี้ก่อนหน้านี้เฮียทำอะไรทำไมเฮียถึงต้องมาอยากมาเลี้ยงควายครับผม
เอ่อควายเนี่ยเป็นเป็นความชอบส่วนตัวตั้งแต่เด็กเนาะแต่พอเรามาอยู่ทางนี้
ครับ
ก็อยากได้ควายเลี้ยงสักตัวหนึ่งก็เลยซื้อควาย ควายเผือกมาเลี้ยง
ครับผม
อ่าเริ่มแรก พอเลี้ยงไปแล้วมันรู้สึกว่า มันมันชอบ
ครับ
ก็เลยได้ซื้อเพิ่ม
ก็ได้ซื้อเพิ่มเข้ามา
ใช่ครับ
ณตอนนี้นะครับผมเบิร์ดฟาร์มห้ามมีควายทั้งเบิร์ดจักโตแล้วครับเนี่ย
ก็ ยี่สิบหกตัวแล้วครับ
ยี่สิบหกโต
ครับ
แต่ว่าเมื่อนี้เฮากาสิเอาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งพอได้หูจักไปก่อนเนาะครับเนาะ
ครับ
จักสามสี่โตก่อนได้พี่น้อง
ครับ
นะครับผมแต่ว่าลูกควายที่เกิดจากคอกของเราเนี่ยเยอะนะครับพี่น้องครับเพราะว่าเพิ่นบีดไปหลายโตแล้วจากเมื่อนั้นฮอดเมื่อนี้เป็นเวลากี่ปีแล้วเฮียที่เฮียเลี้ยงควายมาเนี่ยครับ
ครับ เข้าปีที่สามแล้วครับ
เข้าปีที่สามแล้วเพราะฉะนั้นนะครับพี่น้องครับถ้าเกิดว่ามีโอกาสเดี๋ยวครูเปิดคอกเปิดฟาร์มจังคอยสิมาไทยพี่น้องเขาได้เบิ่งอีกเทื่อนึง
ครับ ได้ครับยินดีครับ
เมื่อ วันนี้เอาพอหอมปากหอมคอก่อนเนาะเฮียเนาะ
ได้ครับผม
ครับผมอ่ะเฮียครับทีนี้อ่าเรามาพูดถึงประวัติควายของเราหน่อยตัวนี้เฮียตั้งชื่อว่ายังไงครับ
ตัวนี้ ชื่อแม่กำไรครับ
แม่กำไล
ครับ
แม่กำไลนี่เขาเป็นลูกเรามาจากไหนครับเฮียรู้จักไหม
ตัวนี้พ่อเขาเป็นเจ้าล้านห้าแสนครับ
ลูกเจ้าล้านห้าแสน
ใช่ครับ
ครับผม
เจ้าล้านห้าแสนตัวชุดแรกๆของล้านห้าแสนเขานะครับ
รุ่นรุ่นแรกๆเลยเนาะครับเนาะ
ใช่ครับควายรุ่นแรกๆครับ
เพราะว่าเจ้าล้านห้าแสนเออเจ้าสิงโตสายเพชรอุดรเนี่ย
ใช่ครับ
หลายตัวนะครับผมที่เป็นพ่อพันธุ์ระดับ ติดชาตินะครับผมหรือว่าติดแบบว่าพี่น้องเขาสนใจพันธุกรรมเพราะว่าสิเป็นหลายๆตัวเนาะครับเนาะ
ครับ
สายเพชรอุดรนะครับผมก็ออกจากอำเภอโพโพชัยนี่เยอะมาก
ครับ
นะครับผมถือว่าเป็นอำเภอที่ ก่อเกิดควายงามหลายๆคอกนะครับผมก็คืออำเภอโพไซ นะครับผมเจ้าสิงโตนี่ครับเป็นควายเก่าของอ่า เส้นเป็ดนะครับผมพี่น้องต้นหนึ่งก็ออกจากอำเภอโพไซ
ครับ
นะครับผมรู้ว่าควายที่มีซื้อมีเสียงแน่ก็คือเจ้า เพชรเงินบนอที่ว่าเสียบอยซื้อไปนะครับผมต้นหนึ่งออกจากอำเภอโพชัย
ครับ
บ้านคำพระอุงวสันละ
ครับ
นะครับผมอันนี้ก็คือมีหลายๆโตเนาะ
ครับ
นะครับผมแล้วทีนี้ตัวนี้ก็คือเป็นแหล่งกำเนิดควายเลยนะครับพี่น้องตัวนี้ก็แม่นี่เพิ่นเป็นลูกของเจ้าล้านหาแสนเขามีประวัติการส่งลูกได้กี่ตัวแล้วเฮีย
นี้ เป็นลูกแรกครับ
ลูกตัวแรกในท้อง
ลูกตัวแรกในท้องเลยครับ
ผสมตัวไหนไว้ครับ
ผสมตอนนี้ ท้องกับเบิ้มพันล้าน
ท้องกับเบิ้มพันล้านเกิดจากการผสมจริงหรือผสมเทียมครับเฮีย
ใช่ครับ ผสมเทียมครับ
ผสมเทียม
ใช่ครับ
สวยเนาะเฮียเนาะเฮียตัวนี้เฮียได้เปิดแบ่งพี่น้องเราไหม
ตัวนี้ จริงๆแล้วควายก็เปิดทุกตัวนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าพี่น้องอยากจะได้มาแบ่งเนี่ยก็ต้องมาดูมาชมเอาหน้าคอกนะครับ
ครับผม
ครับเรื่องราคาเรื่องอะไรนี่ถ้าถ้าช่วยอลองลองดูก่อนว่าถ้าเกิดว่าชอบหรือว่ายังไงก็ค่อยมาคุยกัน
ครับผมบอกซื่อๆซะเนาะ
ครับ ครับ
เฮียทอมครับก็คือควายอยู่ในคอกเข้ากับเปิดแบ่งไว้สุโตแต่ว่าขันเรื่องราคาพี่น้องเข้ามากับจังคอยแวะเวียนกันเขามาเบิ่งเอา
ใช่ครับ
นะครับผมเพราะว่าควายอยู่ในคอกเราก็เป็นยี่สิบตัวอยู่
ใช่ครับ
นะครับผมเร็วๆนี่ก็สินำอีกนะครับนำเขานำเขาอีกเป็นราคาหลักสิบ เป็นกิโลเลยนะ นะครับพี่น้องครับที่สิเอาเขามาในคอกเข้านะครับผมและทีนี้แม่นี้เพิ่นสูงเท่าไหร่แล้วเฮีย
ตอนนี้เหลือสักร้อยห้าสิบน่าจะได้แล้วครับเพราะว่าเขาท้องอยู่น่าน่าจะโยดลงมานิดนึง
ตอนเราเอามาเท่าไหร่ครับผมสูง
อืมก็อยู่ประมาณร้อยห้าสิบนิดๆเองครับ
ร้อยห้าสิบนิดๆโอ้
ใช่ครับ
ใหญ่นะครับเฮียเพราะว่าตอนดูอยู่ในคอกเมื่อกี้นี่เหมือนไม่ใหญ่เนาะ
ครับ
เอาออกมาดูแบบนี้ใหญ่
ตอนนี้ถ้าวัดกันจริงๆก็น่าจะอยู่ประมาณร้อยสี่สิบเก้าอ่ะน่าจะได้ครับ
ประมาณร้อยสี่สิบเก้าไปหาร้อยห้าสิบเนาะเฮีย
ใช่ครับ
เพราะว่าเขาท้องเขาก็อาจจะ ลดลงมา
อาจอาจจะมีอาจจะมีหยดลงมานิดนึง
อืม มันโยดมันโสดลงแล้วพี่น้องมันอ้วนใหญ่มันใหญ่งามครับพี่น้องเบิ้งละอิ่มตาควายตัวนี้สวยเฮีย
ครับ
นะครับผมอ่ะเดี๋ยวคุณให้เบิ้งอีกตัวต่อไปครับผมพี่น้องครับผมเฮียครับตัวนี้นี่เฮียตั้งชื่อว่ายังไงครับ
ครับครับ ตัวนี้ชื่อเจ้าช่อทองครับ
ช่อทอง
ครับ
ช่อทองนี่เขาเป็นลูกของใครครับ
เอ่อเป็นลูกเบิ้มพันล้านครับ
เป็นลูกของเบิ้มพันล้าน
ครับ
ความสูงเขาตอนนี้เท่าไหร่แล้วเฮีย
ตอนนี้ได้ร้อยสี่สิบแปดแล้วครับ
อืมเขาอายุเท่าไหร่ครับเฮียนี่
ตอนนี้น่าจะได้สองขวบกว่าแล้วฟันคู่แรกครับ
เพิ่งฟันคู่แรกใช่ไหมครับ
ครับคู่แรกครับเพิ่งเพิ่งฟันน้ำนมเพิ่งจะหล่นเนี่ยเพิ่งจะหล่นวันสองวันนี่แหละ
ครับ
ครับ
ยังไม่ท้องเนาะเฮีย
อ่ายังไม่ท้องครับ
โอ้ใหญ่
ครับ
ควายตัวนี้สวย สูงใหญ่ แม่เขาสูงเท่าไหร่เฮียควายตัวนี้
แม่เขาไม่รู้เลยครับแต่แต่ตอนที่ผมซื้อมานี่เขาบอกว่าแม่เขาอยู่ร้อยห้าสิบแต่เราไม่ได้เห็นนะ
ครับ
อ่าเขาเขาบอกมา ว่าแม่เขาสูงอยู่
น่าจะจริงถ้าไม่จริงก็คือลูกไม่ใหญ่ขนาดนี้หรอกมั้ง
แต่
<laughs> โอ้ช่อทองสวยมาก
ครับตัวนี้ช่อทองครับ
เป็นควายที่สง่างามเฮียเคยเอาไปสนามไหมครับนี่
ไม่เคยเอาออกไปเลยครับ
ไม่มีใครเคยได้ดูเลยใช่ไหมเฮียนี่
ไม่มีครับไม่มีครับนี่ช่องช่อง
แสดงว่าคอกเรานี่ยังไม่มีใครเข้ามาเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับนี่ครูวุฒินี่ถ่ายคนแรกเลยที่คอก้นี้นะครับ
โอ ยขอบพระคุณเฮียมากๆครับผม ที่ให้ ไว้เนื้อเชื่อใจนะครับผมช่องครูวุฒิคนเมืองศรีพี่น้องเพื่อนไว้ใจครูวุฒินะครับผมพอในครูว่าเปิดไทยพี่น้องเขาได้เบิงถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีครูวุฒิก็ดีใจหลายพี่น้องครับ โอ้สวยมากเลยเฮียตัวนี้ถ้าเกิดว่าชอบก็มาดูเนาะ
ชอบก็มาดูครับ ควายแบ่งแบ่งได้ทุกตัวครับ
ครับผม
ครับ
แต่ดูแล้วสวยมากเนาะเฮียเนาะ เฮียครับเฮียจะเราเราจะได้เปิดคอกประมาณเดือนเท่าไหร่ครับ ประมาณเดือนไหนเฮีย
ก็คิดว่ากลางเดือนหน้าครับ
ประมาณกลางเดือนหน้า
ใช่ครับกลางเดือนหน้าถึงจะเสร็จสมบูรณ์
อ้าวพี่น้องเดี๋ยวครูจะพามาใหม่พี่น้องครับ
ครับ
ตอนนี้ ให้ส้มพอหอมปากหอมคอเป็นออเดิร์ฟก่อนฝากพี่น้องเขาติดตามนะครับพี่น้องครับ
ครับ
ธิดาฟาร์มนะครับพี่น้อง
ครับ
นะครับผมอ่ะเดี๋ยวครูพาไปดูตัวต่อไปครับผมพี่น้องครับเป็นแม่
ครับ
คอกแม่รักอีกตัวหนึ่งนะครับผมที่อยู่ประจำธิดาฟาร์มตอนนี้กระทองม่านเองเลงตัวนี้มันซื้อจากไหนครับผมเฮีย
ตัวนี้ชื่อแม่ทองมีครับ
แม่ทองมีแม่ทองมีเป็นลูกของ
ครับ เป็นลูกของล้านห้าแสนตัวแรกครับ
เป็นลูกของล้านห้าแสนตัวแรกเลย
ล้านห้าแสน ตัวแรกเลยครับ
โอ้ยตั้ง
ตัวแรกที่ของโพชัยเลยเห็นเห็น เจ้าของเจ้าล้านห้าแสนนะเขาบอกเพราะว่าเขาเคยมาเที่ยวหาอยู่
ใช่ไหมครับผม
ครับ เป็นเป็นเป็นลูกตัวแรกของเจ้าล้านห้าแสน
โอ้ยสูงเท่าไหร่ครับเฮียนี่
ตอนนี้ก็อยู่ร้อยห้าสิบครับ
ร้อยห้าสิบ
ครับ
ท้องกับ
ท้องกับบิ๊กเบิร์ด
กับบิ๊กเบิร์ดได้กี่เดือนแล้วเฮีย
เอ้ย เอ่อบิ๊กอุทัยครับบิ๊กอุทัย
อ๋อขอโทษบิ๊กอุทัยเนาะ
ใช่ครับบิ๊กอุทัย
ครับผมท้องกับบิ๊กอุทัย
ครับ
แล้วทีนี้ตอนนี้เขาได้กี่เดือนแล้วครับท้อง
ตอนนี้น่าจะอยู่เก้าเดือนแล้วครับ
เก้าเดือน
ครับ
ควายตัวนี้มีประวัติการส่งลูกมากี่ตัวแล้วเฮีย
ตัวนี้น่าจะลูกสามในท้องนะครับ
ลูกตัวที่สามในท้อง
ครับ น่าจะลูกสามตัวในตัวในท้องนี่
เขามีอายุกี่ปีแล้วเฮียควายตัวนี้
ควายตัวนี้เหรอ อืมน่าจะเขี้ยว เขี้ยวเขี้ยวคู่ที่สี่หรือเปล่า
ฟันคู่ที่สี่แล้วเห็นบ่ครับ
ใช่ครับน่าจะคู่ที่สี่แล้ว
โอ้ก็มีอายุหลายแล้วเนาะเพราะว่าเฮากับบ่มั่นใจว่าเพิ่นให้ลูกมาจากตัวแล้ว
ครับ ครับ
เพราะว่าเป็นตัวแรกนะครับผมของเจ้าล้านห้าแสน
ครับ
นี่แหละพี่น้องครับเบิ่งเลยลูกลักษณะของล้านห้าแสนถ้าเพิ่นส่งลูกนะครับเพิ่นสิลอยส่งหน้าเขาเพิ่นสิเป็นซองร่องคือการเบิดสุโตหน้างามนะครับผมลูกล้านห้าแสนหน้าสวยนะครับผมนี่แหละครับพี่น้องครับฝากพี่น้องเฮาติดตามอีกคอกหนึ่งนะครับผมก็คือธิดาฟาร์มเด้อพี่น้องอยู่ทางอำเภอโพไซนะครับผมเฮียครับคุณบุญขอเบอร์เฮียไว้เนี่ยครับอีกอีกเนี่ยปัญหาพี่น้องเขาสนใจ
ศูนย์เก้าสามครับ
ครับผมศูนย์ เก้า สาม
ห้าเก้าสาม
ห้า เก้า สาม
สองหกสามเก้า
สอง หก สาม เก้าอันนี้ก็คือเบอร์ติดต่อเฮียเฮียมีเบอร์มีมี
ครับ
เฟซบุ๊ก ให้ติดตามไหมครับ
มีอยู่ครับ
ครับผม เฟซบุ๊ก ครับ
เฟซบุ๊ก ก็ ชื่อยงยุทธนะครับ
ยงยุทธ
ครับเจียงแจ่มจิต เจียงแจ่มจิต
เจียงแจมจิต
ครับ
ครับผมพี่น้องนี่ก็คือเป็นเฟซบุ๊กนะครับผมเพื่อว่าพี่ว่าน้องเฮาสิได้ติดตามเฮียอีกทางหนึ่งเนาะเฮียเนาะ
ครับ
นะครับผมหรือว่าหากพี่น้องเฮาอยากมาเยี่ยมชมคอกหรือว่ามาอยากมาเยี่ยมชมฟาร์มนะครับผมธิดาฟาร์มก็ยินดีต้อนรับพี่น้องเฮานะครับผมพี่น้องครับเดี๋ยวครูพาไปเบิ่งตัวต่อไปครับพี่น้อง
ครับ
ตัวนี้เฮียตั้งชื่อว่าจังใดครับ
ตัวนี้แม่หงทองครับ
แม่หงทองเป็นลูกของ
ตัวนี้เป็นลูกของพญาหงส์ครับ
เป็นลูกของพญาหงส์
ครับ
เขาอายุได้เท่าไหร่แล้วเฮีย
ตัวนี้ น่าจะได้สามขวบละ
ประมาณสามขวบ
เข้าสาม ใช่ครับน่าจะเข้าสาม
เขาได้ลูกกี่ตัวแล้วเฮียลูกตัวแรกใช่ไหมในท้อง
ลูกตัวแรกในท้องครับ
อุ้ยเขาท้องกับอะไรครับ
ตัวนี้ท้องกับเพชรสุวรรณครับของอาจารย์เทวา
เพชรสุวรรณของอาจารย์เทวาอยู่ทางสุวรรณภูมิ
ใช่ครับ
อืมแต่ไอเพชร อ่าเพชรสุวรรณเนี่ยก็จ่ายลูกเด็ดนะเฮีย
ใช่ครับ
เพราะว่าเป็นควายเก่าของอ่าพ่อใหญ่เด็ด
อืม
ถ้าควายตัวนี้ถ้าผมคู่ผมจำไม่ผิดนะครับพี่น้องควายตัวนี้เป็นควายของพ่อใหญ่เด็ด
ครับ ครับ
อยู่ทางอุดรนะครับพี่น้อง
อืม
เพราะว่าเจ้าบัดอาจารย์เทวาขอแบ่งมานะครับผมบาทที่นี่นะครับผมพี่น้องมาผสมผสมจริงใช่ไหมครับผม
ครับ ผสมจริงครับ
ตอนนี้ได้กี่เดือนแล้วครับ
ตอนนี้เก้าเดือนกว่าแล้วครับเกือบสิบเดือนละ
เก้าเดือนกว่าจะสิบเดือนแล้ว
ครับ
ควายตัวนี้เขาสูงร้อยห้าสิบกว่าไปเฮีย
ตอนนี้น่าจะวัดได้แค่ร้อยห้าสิบนะครับ
ก่อนหน้านี้เท่าไหร่ครับเฮียเฮียซื้อมา
ตอนที่ซื้อมาช่วงนั้นมันร้อยสี่สิบสอง สี่สิบสามเองครับ
โอ้ไปซื้อมาตั้งแต่เด็ก
ซื้อตอนที่ประมาณสักสิบแปดเดือน
ประมาณสิบแปดเดือนใช่ไหมครับผม
ครับ
พี่น้องครับอยู่ในขอกเพิ่นเทหัวอาหารควายตัวนี้ก็เลยเป็นที่ตื่นๆอยากกินหัวอาหารหลาย <laughs> นะครับผมป่าที่นี่นะครับผมโตในท้องเนี่ยก็คือเป็นเจ้าเพชรสุวรรณ
ใช่ครับ
ได้เก้าเดือนแล้วเนาะเฮียเนาะ
ครับเก้าเดือนกว่าแล้วครับ
อ่ะนะ ครับผมบาทที่นี่นะครับพี่น้องครับก่อนเสียอำลาผ้าจากพี่จากน้องนะครับผมพี่น้องครับอยากให้เฮียนะครับผมพูดถึงพี่น้องเกษตรกรเราหน่อยครับว่าการเลี้ยงควายนี่มันดียังไงครับเฮีย
โดยส่วนตัวผมเองนะครับถือว่า เป็นเป็น เหมือนเหมือนกับว่าเราถ้าเกิดเรารักแล้วเราชอบเราอยากจะพัฒนาสายพันธุ์เนี่ย ผมว่า เลี้ยงควายเนี่ย มันปัญหาน้อยที่สุด
ครับ
ครับเพราะถ้าเกิดว่าเป็นวัวเนี่ยคือผมไม่ถนัดผมไม่รู้เรื่องเลยแต่ถ้าเป็นควายเนี่ยคือเราเห็นมาตั้งแต่เด็ก
อืม ครับ
อ่าแล้วก็พ่อพ่อแม่พันธุ์ที่ว่าใหญ่ๆเนี่ยเราก็เคยเห็นมา
ครับ
ครับ
แล้วเฮียมีความคิดกลัวไหมครับว่ากลัวราคาควายมันจะตก
ถ้าโดยส่วนตัวไม่คิดว่าจะตกครับ เพราะว่าควายควายเนี่ยคือควายใหญ่ๆเดี๋ยวนี้หายาก
เพราะอะไรเฮีย ครับผม
หาหายากมากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมว่าควาย บ้านเราเนี่ยยังพัฒนาไปได้อีกเยอะคนที่ต้องการที่จะเลี้ยงควายเนี่ยผมว่ายังมีอีกเยอะ
ครับ ครับ
ครับแต่ตอนนี้หาควายเลี้ยงไม่ได้แค่นั้นเอง
ตั้งแต่เฮียเข้ามาเลี้ยงควายในวงการเข้ามาอยู่ในวงการควายเต็มตัวนี่ ราคาควายเคยลดสักครั้งหรือยังเฮียสองปีกว่ามานี่นี่
มีแต่ขึ้นครับ มีแต่ขึ้นไปนะสองปีสามปีนี้มีแต่ขึ้นไปกว่าเดิมขึ้นเป็นบางทีก็ขึ้นเป็นสิบเท่าตัวเลย
อืม
ครับจากเมื่อก่อนซื้อควายตัวละแสนสองแสนเดี๋ยวนี้ มันหาไม่เจอไซส์ไซส์ที่ว่าค่อนข้างจะ สวยๆหน่อยนี่มันก็น่าจะสองสามแสนขึ้น
ครับ ครับ
ฮะ
ราคามันพุ่งไปเลยเนาะเฮียเนาะ
ใช่ครับ
ครับผมนี่แหละครับพี่น้องครับเป็นความคิดเห็นนะครับผมจากนักธุรกิจอีกผู้หนึ่งนะครับผมก็คือเฮียทอมนะครับพี่น้องเพิ่นกับประกอบอาชีพหลายอย่างนะครับพี่น้องครับแต่ว่าณตอนนี้ก็ได้มาจับข้วยนะครับผมเต็มโตแล้วก็ทำฟาร์มแบบมาตรฐานให้พี่ให้น้องเกษตรกรเรานะครับผมในละแวกจังหวัดร้อยเอ็ดหรือว่าสารคามขอนแก่นอุบลศรีสะเกษเฮ้านี่ใกล้ๆนะครับผมพี่น้องสามารถเข้ามาเอามองนี้เป็นแรงเรียนรู้ก็ได้
ได้เลยครับ
นะครับพี่น้องครับในต่อไปในอนาคตนะครับผมกะพี่น้องเฮาสิได้เห็นนะครับผมความอลังการของคอกธิดาฟาร์มนะครับพี่น้องครับในเร็วๆนี้บ่จักเดือนนะครับผมถ้ามีโอกาสครูวุฒิสิพาพี่พ่อน้องมาเหยียบมาชมอีกนะครับผม
ได้ครับ
สำหรับมื้อนี้นะครับผมครูวุฒิก็ขอบบุญขอบคุณนะครับผมเฮียทอมนะครับผมที่เมตตาและก็ให้เกียรติส่องครูวุฒิคนเมืองศรีและก็ทีมงานได้มีโอกาสนะครับผมมาถ่ายคลิปงามๆกล้วยราคาหลักหลายบาทนะครับพี่น้องให้พี่ให้น้องเฮาได้ส้มกันนะครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้นะครับผมครูวุฒิขอบบุญขอบคุณเฮียทอมไม่หลายครับสวัสดีครับเฮียครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับ <laughs> ไปเข้าคอก